บ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนั้นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนั้นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้าง หนาวกายไม่เท่าไรแต่เหงาใจคิดถึงเธอเธอจะรู้บ้างไหมในตอนที่เราไม่ได้เจอฝันละเมอทุกค่ำเช้าว่าเรานั้นได้เจออยากให้เธอนั้นขึ้นมาแม้ยามค่ำคืนจะหลับนอนแม้ยามกอดหมอนอยากกอดเธอ เคยมีเธออยู่ข้างกายแต่วันนี้เธอไปอยู่ไหน ยังคิดถึง
ฉันหนาวโดยไม่มีแบบแผนหรือว่าแบบแผนของความรักตัวฉันมีเพียงแค่สองแขนไว้คอยกอดเธอในยามจะพักฝันถึงเธอเป็นกิจวัตรบรรยายได้มากกว่าสิบบรรทัดฉันฝันฉันฝันถึงเธอในคืนที่หลับตา
ตื่นมาในความเป็นจริงมันไม่มีเธอคอยเคียงข้างอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายในความเป็นจริงอันอ้างว้างคำทุกคำที่สัญญายังจดจำทุกวาจา แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนแปล
บ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนั้นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง
ง
น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนั้นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้าง
ลมหนาวมาเยือนปลายเดือนตุลาเฮ็ดให้หัวใจอ้ายสั่นไหวคิดฮอดความฮักปลายเดือนเมษาที่น้องแก้วตาเลือกทิ่มไป วนเวียนมาบรรจบ คนที่คบมาเปลี่ยนใจคิดฮอดเจ้าหลายแต่ผลสุดท้ายเฮ็ดได้แค่คนคอยถามข่าวคนหนาวมันหนาวผู้สาวคนไกลเข้าใจอ้ายบ่ละทูลหัวได้ลูกได้ผัวแล้วบ่คนไข้หรือเป็นจั่งใดบ่ฮู้ข่าวนั่งเหงาอยู่ข้างกองไฟหรือในใจเจ้ามีผู้บ่าวยังจำทุกอย่างทุกคืนทุกคราวเมื่อยามลมหนาวนั้นเข้ามา
บ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนั้นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนั้นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้าง
บ้านอ้ายสกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนั้นหนาวยังอ้ายคิดฮอดเจ้าอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้เจ้ามีผู้บ่าวยัง เจ้ามีผู้บ่าวยังอ้ายแค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เจ้าอ้างว้างบ้านอ้ายสกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนั้นหนาวยังอ้ายคิดฮอดเจ้าอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้เจ้ามีผู้บ่าวยัง เจ้ามีผู้บ่าวยัง